ไข่ต้ม <laughs> เปลือก สวัสดีจ้าป้าวาน มาเด้อ ของว่างวันนี้ของว่างมีไอ้นี่ด้วย องุ่น เมื่อวานแวะตลาดเลยซื้อองุ่นมา <laughs> ก้อยกุ้งเต้น องุ่นหวานหวาน น้ำพริกปลาทู องุ่นแช่ออกมาจากตู้เย็นเย็นเย็น ไว้ตรงนี้ก่อน กินข้าวก่อน มาเด้อจ้าเด้อ กินกับแม่น้องปุ้มปุ้ม แม่อยู่นี่ ลูกสาว ก้อยกุ้งเต้น <laughs> มามามาแซ่บหลาย แซ่บหลายประวัน ปุ้มปุ้มเดี๋ยวหนูไปดูปุ้มปุ้มก่อนแป๊บหนึ่ง ครับ <laughs> มามามาจ้า เป็นตาแซบเทมามามา มีพริกป่นด้วย ผักไม่มีตรงวางเอาไว้ข้างๆผักอ่ะ ต้มโหระพา ต้มโหระพากินกินไหม แซ่บเด้อ สวัสดีค่ะเกษตรพารวยมากินข้าวจ้า พี่มลลี่สวัสดีจ้าพี่มลลี่มากินข้าวนะคะกินก้อยกุ้งเต้นมา พี่มลลี่ อยู่อะไรนะ อยู่มาเลมีก้อยกุ้งเต้นให้กินไหม <laughs> สวัสดีนะคะคุณ เกษตรพารวย มามาจ้าพี่มลลี่ไม่มีจ้ามาเด้อมากินกับแม่น้องปุ้มปุ้ม ก้อยกุ้งเต้น ใส่มะกอกด้วยวันนี้มีมะกอกใส่ด้วย ป้าวันสวัสดีค่ะ เกษตรเกษตรคันรี่ อีหยังเนาะบัดนี้ <laughs> มาภาษาเขมรเลย อ่าป้าวันสวัสดีพี่มลลี่ ป้าวันสวัสดีเกษตรพารวย น้ำเหนือ ภาษาอังกฤษ อีหยังเนาะน้ำเหนือมา อันนี้โหระพาต้มนะใครเคยกินบ้างโหระพาต้มอร่อยนะ ต้มกินกับน้ำพริก โหระพากับใบกะเพราต้มแซ่บแซ่บ พี่มุลลี่บอกว่าสวัสดีป้าวาน สวัสดีจ้าหนึ่งสองสาม มามามากินก้อยกุ้งเต้น แม่นาฟ้าใสสวัสดีนะคะ มาเด้อจ้าเด้อ กินก้อยกุ้งเต้นกับแม่น้องปุ้มปุ้ม กินน่าอร่อยแท้มาเด้อจ้าเด้อแซ่บหลายค่ะ เกษตรคันลี่เกษตรคันลี่ใช่ไหม สวัสดีทุกช่องเด้อจ้า เกษตรคันลี่บอกว่าสวัสดีทุกช่องเด้อ บ้านนาฟ้าใสบอกว่าเป็นตาแซ่บแท้มามามาจ้ะ กุ้งเต้นสดสด เพิ่งเอาขึ้นสดสดเลย น้ำท่วม <laughs> ดักไว้น้ำท่วม ป้าบอนป้าวันบอกว่าสวัสดีบ้านนาฟ้าใสค่ะ ต้มไว้แล้วก็น้ำท่วมไหมดีนะยังถูกให้อยู่ ยังได้เอามาก้อยกุ้งกินไลฟ์สดอยู่ อันนี้น้ำพริกปลาทู ตำเมื่อคืน เปิดเพลงกุ้งสิ ได้เต้น <laughs> เปิดเพลงให้กุ้งเต้นบ่ <laughs> บ้านนาบอกว่าสวัสดีเกษตรคลี เกษตรคลีบอกว่าพี่บ้านนา ป้าวันบอกว่าเกษตรคลีสวัสดีค่ะ อืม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  เปิดให้กุ้งเต้นบ่ <laughs> กุ้งหรือคนจะเต้นเนาะ หนึ่งสองสามหัวหัวเราะเกษตรคันลี่หัวเราะ บ้านนาฟ้าใสบอกว่าสวัสดีป้าวานเกษตรคันลี่บอกว่าป้าวันดีจ้าเกษตรคันลี่หัวเราะ <laughs> จักว่าคนหรือว่าจักกะกุ้งจะเต้น เป็นเดี๋ยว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  กินกับมือนะ ไม่ถนัด <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ กุ้งเมื่อกี้เต้นแหละแต่พอดีแม่น้องปุ้มปุ้มทำให้เขาไม่เต้น <laughs> สวัสดีจ้าพี่ทรงพลมาเด้อ กินก้อยกุ้งเต้น กับแม่น้องปุ้มปุ้ม มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บหลาย สวัสดีครับ พี่ ทรงพลบอกว่าสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะพี่ทรงพลเกษตรอินดี้เอาเอาไปตำกุ้งเลยไม่เห็นเต้น <laughs> ตำแล้วค่ะ สบายดีค่ะชื่ออะไรเนาะภาษาอังกฤษ พี่ทรงพลบอกว่าท่านเกษตรคันลี่ ท่านเกษตรคันลี่บอกว่าสวัสดีพี่พลครับ แม่น้องปุ้มปุ้ย สวัสดีค่ะชื่ออะไรเนาะค่ะภาษาอังกฤษ ป้าวันบอกว่าสวัสดีจ้า อะไรป้าวันภาษาอังกฤษหนูอ่านไม่ออก พี่ทรงพลบอกว่าสวัสดีจ้าบ้านนาฟ้าใส พี่ทรงพลถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ ป้าวันบอกว่าสวัสดีคุณทรงพลจ้าบรรณาฟ้าใสสวัสดี สวัสดีน้องทรงพล ทรงพลสบายดีเออคุณทรงพลสบายดีพี่มุลลี่บอกว่า สัวอะไรเนาะ How Channel จ้า คุณทรงพลบอกว่าสบายดีแม่อารุณ เกษตรคัลลี่บอกว่า How Channel ป้าวันบอกว่าแม่อรุณสวัสดีค่ะสวัสดีแม่อรุณนะคะ สุสุเมคุณสุเมสวัสดีนะคะขอบคุณเด้อสวัสดียายจันนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้แม่น้องปุ้มปุ้มนะคะคุณสุเมบอกว่าสวัสดี ยายจัน ป้าวันสวัสดีคุณสุเม love สิบ love สี่ขอบคุณนะคะพี่ทรงพลบอกว่าสวัสดีคุณสุเมคุณสุเมบอกว่าสวัสดีทรงพลบ้านนาฟ้าใสบอกว่าสวัสดียายจัน พี่มลลี่หัวใจบวกบวกเอยหัวใจกอดกอดยายจันบอกว่าน้องทรงพล คุณสุเมบอกว่า สวัสดีครับบ้านนาฟ้าใส คุณทรงพลบอกว่าสวัสดีครับ ยายจัน มาเด้อค่ะเด้อมากินก้อยกุ้งกับแม่น้องปุ้มปุ้มกินกินกิน <laughs> คุณสุเมบอกว่าสวัสดีครับมลลี่ ยายจันสบายดี บ้านนาฟ้าใสบอกว่าสวัสดีสุเม อ่ายายจันบอกว่าสวัสดีบ้านนาฟ้าใสคุณสุเมบอกว่ารอห้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะยายจันบอกว่าสวัสดีน้องสุเม ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะ เขาดิดพินแม้คนเข้าไปดูเยอะเยอะคุณสุเม แม่น้องปุ้มปุ้มไปคนดิด เขาดิด อ่าพี่มุลลี่บอกว่าสวัสดีทุกคนค่ะบ้านนาฟ้าใสหัวใจกอดกอดคุณสุเมหัวหัวใจบวกบวกป้าวันหัวใจกอดกอดขอบคุณนะคะขอบคุณ เยอะค่ะเยอะ เขาเล่นพินนะไหมป้าวันคนเข้าไปดูเยอะมาก ขอบคุณภาษาอังกฤษนะคะ ป้าจันบอกว่าสวัสดีป้าวันค่ะบรรณาหัวใจกอดกอดเกษตรคัลลี่บอกว่าสุเมล้าน ล้านวิวดีจ้ะ <laughs> ก็ขอบคุณหัวใจกอดกอดนะคะภาษาอังกฤษชื่ออะไรเนาะ อ่าพี่สมพลบกมือเย้ยวเย้ยวยายจันบอกว่าสวัสดีเกษตรคัลลี่คุณสุเมย์บอกว่าสวัสดีเกษตร คนเข้าไปดูเยอะมากเลยเล่นพิน สุดยอดแม่น้องปุ้มปุ้มเข้าไป พี่มอลลี่บอกว่าแกชื่อหาวชัดหาว Channel หาว Channel คุณเสกบอกว่าขอบคุณครับขอให้ล้านวิวเช่นกันครับในห้องนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสุเมนะคะเกษตรคลีบอกว่าภาษาอังอังกฤษชื่อหาว Channel พี่อ๋อป้าวันบอกว่ายายจันสวัสดีค่ะพี่ทรงพลบอกว่าทำงานอยู่เด้อแม่น้องปุ้มปุ้มจ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้าพี่ทรงพลไม่เป็นไรนะคะทำงานไปเลยค่ะแล้วแม่น้องปุ้มปุ้มจะกินข้าว <laughs> ไม่ได้ยินค่ะยายจันบอกว่าน่าอร่อยจ้ามามามาจ้ายายจันก้อยกุ้งเต้นเพิ่งเอาขึ้นมาจากคลองเพิ่งเอามาจากคลองเด้อนี่อยู่ผู้เดียวแม่แฟนก็ไม่อยู่ลูกก็ไม่อยู่กินผู้เดียวแม่ไม่มีใครกินเป็นเพื่อนเลยมาเด้อจ้าเด้อมากินกับแม่น้องปุ้มปุ้มนะคะนะดูข้อความก่อนเมื่อเช้าหนูไปดักกุ้ง <laughs> น้ำท่วมดีนะยังได้มาให้ก้อยกุ้งกินอยู่มาเด้อจ้าทุกคนใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็มามากินกับแม่น้องปุ้มปุ้มนะคะขอบคุณนะคะคุณซุมเมขอบคุณนะคะหัวใจกอดกอดขอบคุณเด้อค่ะเด้อกินก้อยกุ้งกับแม่น้องปุ้มปุ้มเด้อค่ะก้อยกุ้งเต้นแซ่บๆครับอืมอันนี้คือมะกอกเอามะกอกมาใส่ด้วยแซ่บอยู่ค่ะแต่กินคนเดียว <laughs> ไม่มีเพื่อนกินเกษตรคารีบอกว่าเปรี้ยวๆเผ็ดๆใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นแซ่บสวัสดีจ้าพี่น้ำทิพย์คนสวยร้อยเจ็ดใส่มะกอกลงไปแซ่บๆนิ่งผักมะกอกแม่น้องปุ้มปุ้มซื้อมาใส่พี่น้ำทิพย์บอกว่าทักทายสวัสดีจ้าคุณสุเมย์บอกว่าสวัสดีทัวน้ำทิพย์ทักทายนะคะ อร่อย ถ้ากินข้าวด้วย จะอิ่มเร็วนะ คุณเกษตรคลีบอกว่าได้ใส่บักซาวจากแก้วเนาะบัตรทีนี้ <laughs> ขอบคุณป้าวันนะคะ ขอบคุณป้าวันเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆเด้อค่ะเด้อ น้ำไหลน้ำลายไหล <laughs> คุณสมพลบอกว่าสวัสดีครัวน้ำทิพย์ป้าวันหัวใจกอดกอดครัวน้ำทิพย์บอกว่าสวัสดีค่ะป้าวัน บักสองเศร้าสักโบกไงไง <laughs> แม่น้องปุ้มปุ้มไม่กิน <laughs> สวัสดีคุณทรงพลค่ะครัวน้ำทิพย์เกษตรคัลลี่หัวละ <laughs> อือหือ นี่น้องนี้แม่น้องนี้ <laughs> ลงน้ำหนุ่นเอ้ยลองอะไรเนาะเกษตร <laughs> คัลลี่ <laughs> ตัวน้ำทิพย์บอกว่าสวัสดีสุเมฆาสุเมฆาขอบคุณถ้วยทองนะคะ คุณสุเม อ่านชื่อถูกบ่ค่ะ สุเมป้าวันบอกว่า สวัสดีครัวน้ำทิพย์ขอตัวก่อนนะครับทำงานขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณคุณสุเมนะคะบายบายค่ะทำงานให้มีความสุขค่ะป้าวัน สุขอะไร <laughs> อ่ะ กินข้าวเพิ่งอิ่มนึกว่ายังไม่เก้าโมง <laughs> เร็ว เวลาเร็วมาก เร็วจริงๆนะเวลา ครับ แม่อยู่นี้ บุ้มปุ้ม มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับแม่น้องปุ้มปุ้มเหงื่อแตก หนูเปิด เปิดไอ้นั่นไว้ ปุ้มปุ้มไปโรงเรียนเนาะไม่ได้ไป วันนี้ตัวร้อนอีกบ่ได้ไป นอนอยู่ในบ้าน ให้กินยา แล้วก็นอนอยู่ในบ้าน เป็นบ่อยมากยิ่งฝนตก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ทรงพลเด้อ ถั่วน้ำทิพย์บอกว่าสวัสดีคนทรงพล ขอบคุณป๊อปป๊อปคอนนะคะ พี่น้ำทิพย์ น้องปุ้มปุ้มงอแง ไม่สบาย ไม่สบายก็เลยงอแง มาเด้อจ้าเด้อใครยังไม่ได้กินข้าว กินน้ำแหน่มามา ก้อยกุ้ง มีอีกนะ มีอีกอยู่ในหม้อ โน ปุ้มปุ้ม แต่ต้องเอาไปคั่วก่อนเผา เอ้า พี่ไม่กินดิบเหรอ พี่ไม่กินดิบเหรอคะ อืม สวัสดีค่ะพี่ชาย สวัสดีจ้า อืม พี่ไม่กินดิบ หนูกินหมดอ่ะ ป้าวันบอกว่า ยายไทยสวัสดีจ้า คนน้ำทิพย์สวัสดียายไทย สวัสดีค่ะพี่หญิง สวัสดีนะคะ มาด้วยค่ะกิน ข้าว กินอะไรเนาะ กินก้อยกุ้ง กินก้อยกุ้งเต้น กับน้ำพริกปลาทู ใส่มะกอกด้วย พี่ยิงบอกว่า เลิฟสิบเอ็ดขอบคุณนะคะ โอ้ยน้องปุ้มปุ้ม ครัวน้ำทิพย์บอกว่าสวัสดีพี่หญิงค่ะ และยายไทยบอกว่าสวัสดี เอ้ยยายไทยสวัสดีน้องหญิงของมักกุ้งเต้นมาเด้อจ้าเด้อ วันนี้วันนี้หนู เดี๋ยวเด้อน้องปุ้มปุ้มรอ แม่ น้องปุ้มปุ้มไม่สบายขอบคุณนะคะคุณหญิงสวัสดีคุณมุลลี่อุ้ยเครื่องบิน เดี๋ยววันนี้วันนี้หนูไลฟ์สดแค่ครึ่งชั่วโมงเด้อ ไลฟ์สดแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ น้องปุ้มปุ้มไม่สบายน้องปุ้มปุ้มงอแง วันนี้หนูลงเร็วเด้อ ครัวน้ำทิพย์บอกว่าสวัสดีเออครัวน้ำทิพย์ให้หัวใจกอดกอดคุณพี่หญิงให้หัวใจกอดกอดวันนี้วันนี้น้องปุ้มปุ้มไม่สบาย น้องปุ้มปุ้มงอแง นี่ อุ้มอยู่ ความกุ้งลูก <laughs> ความบ่กุ้ง <laughs> ถั่วน้ำเออบันนาบอกว่าสวัสดียายไทย สู้ๆพี่น้ำทิพย์บอกว่าสู้ๆยายไทยบอกว่า สวัสดีทัดดาว อ่าพี่มลลี่บอกว่าหายไวๆนะ ทัดดาวบอกว่ารักรักคุณไทย รักคุณไทยนะคะรักคุณไทย หายไวๆเด้อลูกขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ น้อง ถ้าเจออากาศเปลี่ยนแปลง จะเป็นไข้บ่อยมากเป็นไข้ อย่าร้อง พี่ๆจ้าไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกหนูลงไลฟ์ก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ วันนี้ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อน้องปุ้มปุ้มไม่สบายงอแงพรุ่งนี้เจอกันนะคะบ๊ายบายจ้า เงียบ